น้าหัวบอกว่าเห็นบักลายของสั่นครับพี่น้อง อยู่ห่านเพิ่นจอดนี่ จังไดนะหัว
นี่มันวนวนไปวนมาอยู่นี่มันออกไปข้างนอกนี่มันออกไปลัดคุณเด้อ
ออก ออกไปไหนออกไปข้างนอกคุณบ่
แม่นแม่นออกไปลัดข้างนอกนี่
ไล่ข้างนอกเล่นบ่
แม่นแม่น
ไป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 ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลัดอยู่ข้างหน้าพุ่นละไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมา เลาะเบิ่งบักลายอยู่เขื่อนห้วยพุงนะครับพี่น้อง มากับน้าหัวคือเก่าครับพี่น้องน้าหัวนั่งอยู่แจทางพุ่นเพิ่นบอกว่าเห็นบักลายคู่หนึงซั่น ออกไปหน้านี่แล้วว่าซั่น <laughs> ผมก็เลย มาลัดเบิ่งเพียม <laughs> มาลัดเบิ่งเพียมันเข้ามาอีก ตรงนี้มันเป็นหน้าแงครับพี่น้อง ข้างในน่ะมันเป็นแง่น้ำไหลลงน้ำไหลลงจากภูลงเขื่อน <laughs> บรรยากาศมื้อนี้เป็นแบบว่า แดดๆครับพี่น้อง <laughs> เป็นแต่ปลาเป็นแต่ปลาห่าวดี มา เดี๋ยวซ้อมเบิ่งบักลายคู่นี้นำกันครับพี่น้อง ว่ามันสิไกลเขาบ่เข้ามาอีกบ่ไป เข้ามาแล้วครับพี่น้อง บักลายเด้อ พุ่นผ่านหน้าพุ่นเด้อ อู้มาใต้น้ำลึกๆเลย สัตว์มันรวดเนาะโดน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 ครับพี่น้องโดนโดนโอ้ยฮึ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  ฮึฮึ อยู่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 ครับพี่น้อง อือ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ของ ของแล้วครับพี่น้อง โอ้บ่กล้าดึงไป <laughs> ย่านมันขาดบุญไปของอยู่บุญครับพี่น้อง โอ้ย งานหยาบอีกแล้ว อืม สองก็สิดึงมาอยู่ครับพี่น้องนี่นี่ดึงมาอยู่ใกล้นี่ จักถือจังไดเด้อเมื่อกี้นี่หนูว่าหนูว่า เรียบร้อยแล้วเด้มาซ้ำให้แน่มาซ้ำให้แน่ ซ้ำซ้ำซ้ำ บ่รู้ว่าถือจังไดแหม มันหันหน้าใส่พร้อมเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวให้หนูว่ามาซ้ำใหม่ครับพี่น้อง
ยังไง
<laughs>
ใส่ตัวมัน
พูนพูนอยู่ข้างในพูนเห็นขาวบ่น่ะเห็นขาวเป็นแวนเป็นแวนบ่
ดู
ได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะมัน ปีนขึ้นมานั่นนั่นนั่น ได้บ่อยู่เลิกอยู่เด้ มันน่าจะค่า ค่าไอ
มันคือหันหัวมาหาบัด
้ <laughs> มันน่าสิค่าเคี้ยอยู่นี่ล่ะนี่ บ่กล้าดึงเพราะว่าบ่รู้ว่ามันถึกแบบใด
เป็นตะหลุดหรือบ่เป็นตะหลุด
จังว่า สิซ้ำมือสิเอาเรือลงมาเอา ฮะ
ฮะ
เอาเรือลงมาเอาดีกว่าเนาะ
เอาเรือวะ
<laughs> หือ หือ หลุดเคี้ยแล้วครับพี่น้อง หลุดหมุงก้อแล้วนี่อุ้ย ถือคักถือแน่ปานนี่ ไอ้คุ้มเอา คุ้มกันลางงางลางงางอยู่ ประเด็นคือบ่อยาก บ่อยากต้องไม้ครับพี่น้อง เออดึงขึ้นมาเลยแหละ คิดว่า ตัวพวกปันไดดอกโอ้แมงวีกับห้องนี้ หืม โอ้เพิ่นหันหน้าใส่คักๆแน่ๆเด้อครับพี่น้อง โอ้หอยสายกึกเลยโอ้ โอ้ ว้าโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัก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  จับลูกดอกได้แล้ว อืม พี่ครับพี่น้องตัวนี้ น่าจะประมาณ สามโลได้อยู่ดอกโอ้แมงวีหลายคักเด้อเฮ้ย เอาวะ
ฮะ
เอาไปเนี่ย
มา
เอา ปล่อยลงเลยเด้ ปล่อยลงเลยเด้อ
เออ
ตุ่ม
ขาวคนหล่น
เออ
เป็นจังได
คักแน่อยู่
โอ้ก็ถือจังกูบาดเนาะ
เออ เข้าหน้าปุ๊บเลยเหรอ หันหน้าใส่พร้อมแล้วครับพี่น้องเข่าหัวปักเลย บ่มีหลุดแบบนี้ คุณน่ะ
เขาข้างสอดงอนเลย
เบ้ ย
สุดยอด
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา มาครับพี่น้องเดี๋ยวมานั่งซ้อมมึงกันต่อเพียมีครูใหม่ไก่เข้ามาอีกไหม ใหญ่มาหมายปลานิ่นครับพี่น้อง รอบที่แล้วสัตว์ปลานิ่นใหญ่อยู่หมายนี่ละเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ว่า ปลานิ่นสิเข้ามาอีกบ่เสียงเสียงซ่าๆนี่คือเสียงน้ำไหลนะครับพี่น้องอยู่อยู่ตรงนี้น้ำมันตนลงปลามันก็สิมาเล่นน้ำ ให้ช่อนเข้ามาครับพี่น้อง ได้ไปไต่น้ำเลิกๆมันเด้อ ผมว่าสิลองวัดเบิ่ง เพื่อเวลาออก เอาโดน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 ครับพี่น้องโดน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  อืม ที่เฝ้าสาวว่ามันหยังได้ครับพี่น้องย่ามันคอง โอ้ตัวใหญ่เด้อปลาคอตัวนี้ อืม อ๋อสิมาของอยู่นี่ป่ะนี่ อุ้ย อุ้ยหอยอยู่ติ่งเดียว สิรุดแล้วสิรุดแล้ว โอ้เทจังไดเนาะบัดนี้ครับพี่น้อง อืมนี่แม่นี่ เสียบหัวเข้าหัวพอดี ตกขึ้นมาสิรุดบ่เนาะ อืม เดี๋ยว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 ครับพี่น้อง มันสิรุดมันสิรุด อืม อย่าเผาเด้ออย่าเผาอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันสิรุด อืม อย่าดิอย่าดิ อย่าอย่าอย่า โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ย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  โอ้ย พี่ครับพี่น้องตัวนี้ หอยอยู่ติ่งเดียว ยังได้กินอยู่เด้อ มือสิมานล่ะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวขอเก็บปลามันครับพี่น้อง สรุปว่าปลานิลบ่เข้าครับพี่น้องมื้อนี้ สงสัยสิมาจอบเพิ่นดูโพด ปลามันก็เลยตื่นซะแล้วล่ะ เบิ่งอาการแล้วก็สิหมานสองตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ผมว่าสิ ย่างไปเบิ่งหน้าหัวก่อน ว่าเพิ่นหมานบ่ จังไดนะหัว
มิดจริงๆ
บ่เห็นหยังเลยบ่
เออ
โอ้บริษัทอิหยังเลย
บ่ได้ขึ้นฮอดยางเลย
โอ้
โอ้ย
มือบ่หมาน บ่คือกะ
เมื่อเถอะตัว
เมียทนแล้ว
เออ
<laughs> มือหลังยังมาแก้มือใหม่เนาะ
แมนแมนแมน
หัวเอาปลาคอเด้อ เอาปลาคอไป ส่วนปลาโดนี่ผมสิเอาไปเฮ็ดเอาไปให้หัวหน้าผมเฮ็ด
สุดยอดเลยครับ
เฮ็ดสุ่มดอก
ตัวหน่อยเด้อนี่
ไว้บ่น้อยเด้เกือบเกือบโลพุ่นเด้ อืม ไปครับพี่น้อง มันสิได้กลับเลยล่ะมื้อหลังจังว่ากันใหม่ไป คุณ วันนี้ได้ปลาโดมานี่โอ้หนักหนักหนัก <laughs> ตัวบักเอฟเลยนี่
อื
<laughs>
อได้มาตัวเดียวนี่เหรอ
ได้มาสองตัวแต่ว่าให้น้าหัวไปตัวนึงเราบ่ค่อยหมาน
ปลาโดสองตัวเลยเหรอ
บ่ได้ปลาคอตัวนึง
เอ
ปลาคอตัวนึงก็เลยให้น้าหัวไปกิน
ย ถึกใจเอาปลาโดมาให้
อืมถึกใจเพิ่นแฮง
นี
สั่งก่อน่บ่นั่น
อุ้ยไม่ช่างเดี๋ยวปาดเนื้อแล้วค่อยชั่ง
ว่า
จะเอาไปทำส้มมันต้องตวงสูตรแหม้
เว ยเดี๋ยวนี้เพิ่นมีสูตรแล้วครับพี่น้องเพิ่นจดสูตรไปพร้อมเด้อส้มปลาโดเพิ่นบ่ธรรมดา
เอามัน มันเป็นแล้วก็ต้องจดไว้ตัวญาติมันเน่าอีก
<laughs> สูตรแซ่บสูตรนัว
เอ้ยฉันเอาไปทำเลยเด้อ
เออจัดไปจัดไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งสูตรปลาโดน้ำกันครับพี่น้องสูตรแซ่บสูตรนัวเพิ่น อันนี้เป็นเนื้อปลาโดที่ฟักแล้วครับพี่น้องแล้วก็แช่น้ำเข้ามาไว้สองชั่วโมงเรียบร้อย ส่วนไอ้ที่เหลืออยู่ในหม้อต้มยำพุ่นเด้อครับพี่น้อง
หอม
<laughs> คือเขาเรียกว่าอย่างวิญญาณ <laughs> วิญญาณปลาโดอยู่ในหม้อเรียบร้อย
<laughs>
ในบ้านผมเพิ่นต้มยำให้กินครับพี่น้องมาเดี๋ยวมาเบิ่ง ส้มปลาโดสูตรอีสูตรแซ่บสูตรนัวเพิ่นเอ้าว่ามาแม่ใส่อีหยังจังไดแน่ เนื้อนี่เท่าใดนี่เนื้อนี่
เนื้อได้โลหกขีด
โอ้ปลาโดตัวนี้สามโลหกเด้อครับพี่น้องปาดเอาแต่เนื้อแล้วได้เท่าใดก็โลหกขีด
อืมโลหกขีด
เออ แล้วก็
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่ใช้ขีดหนึ่ง
ข้าวเหนียวเอตอนบ่ได้ละลายน้ำตอนบ่ได้แช่น้ำ
ตอนใช่ ยังไม่แช่น้ำ
เออขีดหนึ่งสั่นต่อเนื้อต่อเนื้อ
ขีดหนึ่ง
หนึ่งจุดหกโล กระเทียม
กระเทียมสามขีด
สามขีดต่อเนื้อหนึ่งจุดหกโล
นี่ใส่เลยบักหลา
นี่ใส่เข้าไปบึ้มเลย เกลือเกลือ
เกลือ เกลือเจ็ดช้อน
เกลือเจ็ดช้อน
เจ็ดช้อนอันนี้
เจ็ดช้อนโต๊ะ นี่ต่อเนื้อ
หนึ่ง
หนึ่งจุดหกกิโล
สอง สาม สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เบ้ยเพิ่นตวงไว้ครับพี่น้องเพิ่นตวงไว้
ส่วนอันนี้
อย่างนี้ผงชูรส
ผงชูรส
ผงชูรส
อันนี้อันนี้สูตรพิเศษใส่ได้ตามใจชอบ
โว้ย แต่ย่านคักแท้
เอ้ามันแซ่บเนาะ ใส่รูด
<laughs> ผงนัวครับพี่น้อง เห็นแล้วย่านน้ำเนื้อมันหลายเนื้อมันหลายเนื้อมันตั้งโลหกขีดเนาะ
อืมนี่เต็มกะละมังเลยนี่
อืม ปื้ย ย่องบัดนี้ครับพี่น้อง ย่องให้เข้ากันบุ้ยหอมห่วยห่วยหอมกระเทียม ย่องคั่นจนว่ามันเหนียวตุยตุยพุ่นแหล้ว สูตรแซ่บสูตรนัวเพิ่น <laughs> สูตรแม่บ้านผมนี่ ทิมไว้แค่มือเดียวก็กินได้แล้วครับพี่น้อง แล้วเลยบ่
อืมแล้วแล้วนี่มันเหนียวติดมือแล้วนี่
โอ้ เหลือเหลือแต่ห่อเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะจังเฮาจังมาห่อเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง สี ต้ม ต้มยำต้มส้ม โอ้โห โอ้สุกแล้วละปานนี่ มามามา มายกเลยยกเลย
อุ้ยเดี๋ยวใส่ผักก่อน
เอา <laughs> ยังบ่
นี่ยัง
ยังบ่ครบขั้นตอนเพิ่น
ยังเหลือมะเขือเทศอยู่เลย
เอาจวดลงไปจวดลงไป จังไดทิ่มไปอีกอยู่บ่นี่ใส่ลงแล้วนี่
อืม ยกลงได้เลย
โอ้เอาซ่อน
นี่
บ่ซิมเบิ่งแน่บ่ มึงตาซิมพร้อมกันก็ได้เอา ยกมาโหลดยกมาโหลด นี่โอ้ยยังนี่
เอาผักเลยเอาผักเลยอีก
เอา เมื่อนี่แล้วอีกโอ้ย
นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อวันนี้ อืม
เว้ยลืมซิมเลย
สมไอ้ยังก็ต้มปลาโดครับพี่น้อง
ต้มยำ
ต้มยำปลาโด อืมวิญญาณปลาโด ขอซิมมึงกันเด้อ อือหือ ผ่านอยู่ครับพี่น้องผ่านอยู่
อืมพอดีแซ่บเลย
เครื่องหนักๆกินกับตำหมักทั่วเด้อ รอบที่แล้วนี่ ตำหมักทั่วแซ่บ กินกับปิ่งปลานิ่น รอบนี้เลยให้เพื่อนตำให้อีกครับพี่น้อง มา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 ลุยลุยลุยครับพี่น้อง
มันคือเก่าบ่ล่ะฝักถั่ว
อืม รสชาติคือเก่าเลย ส่วนน้ำมันทอด อือหือ อ๋อ คักคือเก่า อันนี้เพิ่นเล็มเอาแต่ เล็มเอาแต่เนื้อเล็มเอาแต่ชิ้นส่วนมันแม่นบ่ <laughs> ส่วนหัวเพิ่นเอาถิ่มว่าซั่น กระดูกเอาถิ่มแต่กระดูกบ่แม่นเอาเทิงหัวถิ่ม
แก้มก็อยู่ในส้มแล้วแก้มมัน
อืม คือเพิ่นซอยเอาซอยเอา
ไม่ได้เหลือรอดไปเลยเนื้อ
เออ ส่วนกระดูกหัวเพิ่นเอาถิ่มเลยเพิ่นกินยากเหมือน
<laughs>
<laughs> ล้นหม้อซื่อว่าซั่น
นี่นี่หมองแซบนี่อันนี้นี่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 
ฮะ นี่ก็แซ่บเด้นี่
นี่
อันก็มองแซ่บ อืม ปลาโดนี่ต้อง เครื่องเครื่องครับพี่น้องมันแซ่บ
ใส่แบบว่าบักหลายเลย
อืม ต้มยำก็ต้องเครื่องถึงๆแบบนึง คักคือกันล่ะ ส่วนในส้มปลาโดนี่ กินข้าวแล้วพุ่นละครับพี่น้องจังสิพากันห่อ ทิ่มไว้มือเดียวกินได้เลยสูตรเพิ่น รายการ มื้อนึงมันสิแบบว่า สมนิดๆครับพี่น้อง เพื่อดีกิน ได้ปลาโดมาบานนี่ สมอย่างเดียวครับพี่น้องไม่มีเมนูอื่นเลย อืม
นี่ไงได้ต้มกระดูกให้กิน
อืม ไม่หรอก
ร้อน
เข้ากันดีอยู่ อืม มีขาผมเด้อเนี่ยหมัก อืม อืม ยอด ฝีมือบ่ตกเลยตำหมักตัวเพิ่น แซ่บคือเก่าเป๊ะเลย ฮ้อน อื้อหือ ลงข้อแต่นาน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปด้วยครับผม ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง อืม
ต้มแซ่บ
คักอีหลีวะ ไว้ลูกชายเป็นหอนนะเพิ่น อืม